รูปร่างจะเหมือนวาฬสามตัวกำลังว่ายน้ำอยู่ครับผม
อ๋อ
เป็นวาฬพ่อแม่ลูกครับ วาฬแม่จะตัวใหญ่กว่าวาฬพ่อครับผม
ทำไมอ่ะ
แม่ก็ใหญ่กว่าพ่ออยู่แล้วครับ
ก็พอแล้ว พอแล้ว
หนึ่ง สอง สาม โอเคครับได้
อุ้ยทีเดียวเหรอ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ค่ารถ500พาเที่ยว เหมารถ มาจุดลงทะเบียนก่อนครับ สวัสดีครับ 4ครับ
สี่ท่านของเรามีเด็กอายุต่ำกว่า 18 หรือว่าผู้สูงอายุเกิน 60ไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ เดี๋ยวเราจะมีค่าเข้าชมคนละ 20 บาทนะคะ
ครับผม
แล้วก็รถเป็นเที่ยวเหมาค่ะ ไปกลับ 500 บาทต่อรถหนึ่งคัน
โอเคครับผม
เป็น 580 บาท เราสะดวกเหมาเลยไหม
ได้ครับผม
พี่ลงทะเบียนเขียนชื่อหนึ่งท่านนะคะ
ครับผม
ตรงนี้ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
เธอลงให้หน่อยดิ
ได้
ค่าเท่าไหร่คะ
580 บาทจ้ะ
580รวมทุกอย่างแล้ว มีค่ารถไปกลับ500แล้วก็ค่าเข้า
ค่าเข้าชมท่านละ 20 บาท
ละ20
สัญญาณไม่ค่อยดี เรามาสี่ท่านเราสนใจภาพถ่ายมุมสูงไหมคะ เรามีบริการบินโดรนด้วยนะ
สนใจไหม
เอาไหมล่ะ บินโดรนเท่าไหร่คะ
นักท่องเที่ยวจะอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งตามป้ายเลยค่ะ เรามีให้เลือก2แพ็กเกจมี 700 กับ 1,000 ถือมาแล้วด้วย700 เราจะได้เฉพาะไฟล์วิดีโอดิบไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ภาพนิ่ง ถ้า 1,000 เราจะได้ไฟล์วิดีโอที่ตัดต่อแล้ว แล้วก็ภาพนิ่งด้วยไม่ต่ำกว่า30บาท เราขึ้นเลยไหมคะ
ขึ้น
ขึ้นเลยขึ้นเลยครับผม
ขึ้นเลยค่ะ
อยู่รับนักท่องเที่ยวสี่ท่าน เดี๋ยวเราขึ้นฟอร์ด ท่านรวมเด็ก ฟอร์ดสี่ประตูสีขาวนะคะ
ฟอร์ด4ประตูสีขาว
ต่ำกว่า18
หนูขับเองเหรอ
ไม่ครับเป็นไกด์ครับผม
อ๋อ นึกว่าหนูขับเอง
หนูขับเองจะบอกว่า
อ๋อเนื้ออันนี้โซเฟอร์อันนี้โซเฟอร์
น้องขับ กูไปขับแทนน้องดีกว่า หนูไปนั่งกับพี่ขับลูก
บินโดรน1,100ก็เลยไม่เอา
แล้วก็แบบหน้าตาลอยๆ แล้วก็ผ่านเขามาไม่สนใจไม่สนใจเขาด้วย
ถ้า 1,000 เราจะได้ไฟล์วิดีโอที่ตัดต่อแล้ว แล้วก็ภาพนิ่งด้วยไม่ต่ำกว่า30บาท
แล้วก็แบบหน้าตาลอยๆ แล้วก็ผ่านเขามาไม่สนใจไม่สนใจเขาด้วย
โดน1,000ได้คลิปวิดีโอแล้วก็ได้รูปนิ่ง ไม่เอาละสนใจ
1,100
ต้อง1,000เนี่ย
มาครั้งเดียวเธอไม่ทำกันเลยอ่ะ
เออว่ะทำไมเราไม่เอาวะ เออว่ะ
คนลูกเดียว
อันนี้ก็มาสร้างคอนเทนต์นี่ไง เออทำไมไม่เอาวะ
แล้วมาทำไมให้เสียเวลา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาอีก
อุ๊ย
ไปกันเลย อันนี้เป็นอะไรเป็นรูปหัวอะไร นี่เป็นพญานาคอยู่เห็นไหมนี่งูขดอยู่เนี่ยขดอยู่เนี่ยเกล็ดขด เอ้ยหินที่นี่เขาแปลกดีเนาะ
ครับอันนี้จุดแรกลานธรรมนะครับ
ลานธรรม
อันนี้ไฮไลท์ครับตรงนู้นจะเหมือนพระนอนกับสิงโตหมอบครับ
น้อง
เหมือนพระนอนกับสิงโตหมอบเป็นไฮไลท์ของลานธรรมครับผม
เป็นไกด์ สิงโตหมอบไหว้พระอยู่
หลวงพ่อพระสิงห์ก็เกิดมาจากพระนอนกับสิงโตหมอบเนี่ยครับ
สุดยอดเลยอ่ะ
เก่ง
เก่งจริง
ก็เดี๋ยวเราไปเอาดอกไม้เอารูปไปไหว้พระถ่ายรูปก่อนนะครับ แล้วแต่ศรัทธานะครับ
เก่งมากขอบคุณครับ หลวงพ่อพระสิงห์
ๆ อุ๊ย ตกใจ
สิงตัวหมอบ ตัวไหนหมอบ ตัวไหนสิง นี่จอด
เป็นเรือเนอะ
นี่จอดใกล้ดิ
จริงๆควรจะมาท่าตรงนี้ นี่ก็จอดใกล้
เอ๊ะทำไมเราจอดไกล อยากให้เราเดินเหรอ
ทุกคน
มาคิวเราแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับ
ตรงนี้เลยถ่ายหมูนะครับ
ครับ
เขาดีไซน์มาแล้ว
พี่ขอจับผมแป๊บนึงนะลูก
ไปไหนลูก
หัวยุ่งหัวยุ่ง โอเคครับ ต้องทำท่าไหว้ไหมครับ
แล้วแต่
แล้วแต่ไหว้เลยครับไหว้เลย มีดอกไม้ธูปเทียนแล้ว
ดอกไม้อยู่บนมือ
เธอไม่ดีเนาะ
ท่องนะโมด้วยไหม ฮะนะโมด้วยไหม ไม่ต้องใช่ไหม
1 2 3
ดูเป็นเอียง
โอ้
เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ทะเลนะเว้ย
เมื่อไหร่โตคะลูก
อืม
อยู่ปออะไรแล้วครับ
ม.1
ฮะม.1
ม.1ตัวเล็ก
แล้วเขาถ่ายรูปกับหัวเป็นด้วย
เออ นี่
โอ้ เขามีกระจก ครับ จุดต่อไปเราไปตรงไหนต่อครับ
หินสามวาฬครับผม
ไปหินสามวาฬเลยใช่ไหม
ขี่รถขึ้นไปอีก 5 กิโลครับ
5 กิโลไปหินสามวาฬเลยใช่ไหมครับ
นั่งรถขึ้นไป
อ๋อโอเคได้ครับ
ไม่ได้เดินนะครับ หินสามวาฬอยู่มา 75 ล้านปีครับ แต่ก่อนเป็นทะเลครับ ชื่อเริ่มแรกชื่อหินข้าวต้มมัด ต่อมาไม่เหมือนข้าวต้มมัดครับกรมป่าไม้ก็เลยมาบินโดรนครับ มาบินโดรนดูก็เลยเห็นครับ ก็เลยไปดูในสารคดี ก็เลยไปดูในสารคดีครับ ก็เลยเห็นวาฬสามตัวกำลังว่ายน้ำอยู่ ก็เลยมาดูซ้ำในนี้อีกครับก็เลยตั้งชื่อว่าหินสามวาฬ ชาวบ้านมาพบก่อนครับ 10 ปีแล้วครับ ชาวบ้านมาหาพวกของป่าครับผมก็เลยเห็นใช่ครับหน่อไม้พวกเห็ดพวกหน่อไม้
หน่อไม้
หาได้ครับตรงนี้หาได้
อ๋อแล้วขึ้นมาหาได้
ใช่ครับไม่ใช่เขตอุทยานครับเป็นเขตกรมป่าไม้ป่านันทนาการครับ
อ๋อ
ไม่โดนจับนะ
ใช่ครับไม่โดนครับ ก็ชาวบ้านก็มาหาอยู่ทุกวัน หน้าฝนครับจะเยอะ หน่อไม้
แฮกเคยขึ้นมาด้วยไหมมาหาเห็ดหาหน่อไม้
ไม่ครับแต่ว่าไม่เคยขึ้นมาหาเห็ดหาหน่อไม้มาเป็นไกด์ครับมานี่แต่มาเป็นไกด์ อันนี้ปู่ผมชวนมาครับปู่ผมพามาปู่ผมก็ขับรถเหมือนกัน
อ๋อ
โรงเรียนไหนเนี่ยโรงเรียนบึงกาฬป่ะเนี่ย
ศรีวิไลวิทยา โรงเรียนศรีวิไลวิทย์ครับ เป็นโรงเรียนใหญ่ ก็โดดไม้กวาดเดี๋ยวเราไปโดดไม้กวาดก่อนเดี๋ยวเข้ามาหินสามวาฬที่หลัง
อ๋อไปโดดไม้กวาดก่อนโอเคครับ
จบ
จอด
ไปกระโดด
โอเคเราไปโดดไม้กวาดกันนะครับ
ไปโดดไม้กวาดนะครับต่อไปเป็นการ
พ่อมดแม่มดนะครับ
โอเค
แฮร์รี่พอตเตอร์
พ่อมดแม่มด
นี่ไม่กวาดนะ
อันนี้โดดไม่กวาดที่หนูให้พี่ไปโดด
ไม่ใช่ อันนี้ไม้กวาดกวด
ไม่กวาด
เขาเตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้วอยู่ครับอยู่นู้น
อ่า โอครับ โอเคครับ โอเค
เก่งมาก
จริงๆเก่งมาก
จริงๆน้องแฮกเก่งจริงๆ
เอาแล้วนี่พ็อป เอาอันนั้นได้ไหม อันที่เป็นไม้กวาดแล้วนะ
ไม่จ้ะไม่โดด
นั่นแหละ
กระโดดอะไร
นี่แหละไม้กวาดพ่อมด
อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ มีสองอันอ๋ออยู่นี่
<laughs>
เอาโดดเดียวก่อนนะครับ
โดดเดี่ยวก่อนโหเหงาแย่เลยดีโดดเดี่ยวอ่ะ
ก็เลยโดดเดี่ยวแล้วพี่
<laughs>
เหงาเลย
เหงาเลยโดดเดี่ยว โอ้ยวิวสวย
อีกคนนึงไปไหน
วิวสวยนี่ ตรงไหนดีครับ
เรา
โอ้วิวสวย
วิวสวยมาก
แท็กถ่ายใช่ไหม
หลบน้อง
หลบหน่อยหลบหน่อย แท็กเขามีมุม
เอานะครับ1 2 3
ว้า
โอเคครับได้
อุ้ยทีเดียวเหรอ
เดี๋ยว เปลี่ยนจะเชื่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแท็กเก่งว่ะเอาด้วยเอาด้วย
เฮ้ยเก่งมาก
เอาด้วยเอาด้วยมา
ไม่กวาดเร็วเอาไปเลย
เพื่อนเดียวนี่คนเดียวนี่ งาม
มันบางงาม
แท็กบอกพี่นะ
ครับผม พร้อมนะครับ1 2 3โอเคครับ
อุ้ย
อุ้ย สวย
เก่งอ่ะ
เลิศเกิน ป้าแก่เร็วๆป้าแก่
ได้
เอากลับกรุงเทพด้วยได้ไหม
พร้อมนะครับ1 2 3โอเคครับ
ได้ไหม
ได้
ทีเดียวผ่านของจริง
ไอ้
เฮ้ย
อ่ะนัดเขาฝาวางไว้เอาฝาวาง
ไม่ต้องโดดบ่อย
เดี๋ยว
ไม่ต้องโดดสูงใช่ไหมพี่โดด
คนนี้
พี่คนนี้
ใช้ไว้ก่อนเหมือนกัน แล้วก็ทำอย่างนี้1 2 3
ขากลางขากลางขา
แล้วขากูดีวะ ยังไงนะ
อาขาขา
เอานะครับ
จับอย่างนี้ปะ
เออ
ดูกล้องด้วย
มองกล้อง
1 2 3โอเคครับ
ย่า
ว้า
นี่ครับ
เออ
ครั้งเดียวจบ
จบเอาอีกไหม
เอาอีกขออีกลูกหนึ่ง
โดดถ่ายหมูเลยไหม
ถ่ายหมูได้ถ่ายหมูเลยถ่ายหมูเลย
ขึ้นไปนิดนึงป้าขึ้นไปนิดนึง
โอเคนะครับพร้อมนะครับ
มองกล้องนะ
มองกล้องนะครับมองกล้อง1 2 3ไม่พร้อมครับ
ไม่พร้อมค่ะ
กระโดดตอนสาม
สองย่อสามโดดครับ
สองย่อสามโดด
1 2 3
พร้อมไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่พร้อมครับ
สองย่อสามโดด
พร้อมนะครับ1 2 3โอเคนี่น่าจะได้
อันนี้น่าจะได้แปลว่าไม่สวยถูกใจ
โอเคครับอันนี้ได้ อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
อีกลูกนะครับ
แล้วก็อันนี้โดดมือแล้วก็ชี้มือไปข้างหน้า
หลังจากกระโดดเสร็จแล้วเราก็จะไปที่
หินสามวาฬครับผมเดินเข้าไปประมาณ150 เมตรครับ150 เมตรเดินไปไม่ไกลใกล้ๆครับ
อันนี้
ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวฝากโทรศัพท์ไว้ผมเครื่องนึงครับจะได้ถ่ายจากวันแม่วันพ่อให้
อ๋อ
เดี๋ยวฝากไว้ตอนนี้ก็ได้เพราะว่าผมจะได้เลี้ยว
ได้ เอา ถือกลับก็ได้
โทรศัพท์สวยๆก็ได้พี่เอากล้องสวย
ๆเอากล้องสวยๆอันนี้
อันนี้เลย Samsung
ๆไม่ต้องรหัส
S20 เลย
อันนี้ก็ได้เดี๋ยวผมทำนี้ให้ดู
โอเค
นะ
นี่ค่ะ
นะ
โอเค
ครับผม
สักพัก
คนบอก5นะครับ
สักพักหายไปแล้ว
ซัมซุงรุ่นใหม่ล่าสุด
รู้รหัส
แล้วด้วย น้องคนเราไปถามพนักน้องคนไหนครับไม่มีครับไม่มีเราทางเราไม่มีเด็กมาทำงานครับ ป้าพระหลาน เพลงรีเจนซี่ต้องเข้า
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
เออ
ภูมิใจในความเป็นไทยภูมิใจในความเป็นไทย
ดูลำบาก
ตรึงไหมล่ะตรึงไหมล่ะ
วันพ่อวันแม่แล้วก็วันลูกอ๋อนั้นวันลูกนะวันลูกที่เป็นสันๆนั่นนะ วันลูกอันนี้วันแม่อันนี้วันพ่อ นั่นนะวันเด็กน้อยนะ
ก็พอแล้ว พอแล้ว ท่าเขา
ภูสิงห์นี่ก็คือพระนอนกับสิงโตหมอบครับสิงโตหมอบอะครับจุดลานธรรมอะครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยเรียกว่าภูสิงห์ครับ
อ๋อ แล้วประตูที่เราจะไปนี่เป็นยังไง
เป็นประตูเป็นช่องครับ เป็นช่องตรงกลาง
อ๋อ
ตรงกลาง เราจะยืนตรงกลางแล้วก็
ก็ถ่ายรูปเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ มาจุดประตูภูสิงห์
ไปครับเรายืนตรงกลางกันนะครับ ยืนตรงกลางเลย
นี่เลยนี่เลยรีเจนซี่ reference รีเจนซี่
เราไม่ได้เอาผ้ามาโยน
อันนี้ก็ได้
อ่า
แต่อันนี้มันอยู่สูงครับอยู่สูง อยู่สูงก็เลยไปไม่ได้
สูงตรงไหนลูก
ขอบนี่ครับ
อ๋อขอบริมนู้น
อ๋อ นี่ประตูภูสิงห์ เป็นจังซี่เด้อ ประตูภูสิงห์ริมผาฝั่งตะวันตกปรากฏก้อนหิน
ใหญ่ดุจกำแพงหินสองก้อนตั้งอยู่ใกล้กันจนเกิดช่องว่างระหว่างหินก้อนใหญ่สองก้อนลักษณะเป็นช่องเขาที่มองออกไปจะเป็นริมหน้าผาและผืนป่าเขียวขจีจุดนี้จึง
ถูกเรียกว่าประตูภูสิงห์
นี่
ใครสอนเนี่ย
ผมรู้เลยฟิล์มอันนี้ฟิล์มอะไร รู้ หนึ่งสองสาม หนึ่ง
เปลี่ยนท่า
หนึ่งสองสาม
ท่าเดิมหมด
เปลี่ยนท่าครับหนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าครับ โอเค
โอเคไปนัด คิวต่อไป20 วิได้รูปโอ้โห
หนึ่งสองสาม เปลี่ยนท่าครับ หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าครับ
โอ้โห
หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าครับ
อ๋อ
เปลี่ยนท่าครับ
มืออาชีพอ่ะ
มืออาชีพไป
มืออาชีพจริงมืออาชีพจริง
สวย
ใช
เทโค่ ตร
หนึ่งสองสาม
เปลี่ยนท่าครับ
หนึ่ง
เปลี่ยนท่า
จบ
สุดท้ายเป็นท่า
ชูมือเอ๊ะ
โอเค
อ่าจบไป
สวย เดี๋ยวแต่งรูปให้ต่อ
เดี๋ยวแต่งรูปมาอีก
ปรับแสงใช่ไหม
โอ้โห
ผมจะแต่ง ให้แสงสุดๆ
เดี๋ยวขอดูวิวหน่อยนะครับ นี่
สร้างร้อยบ่อครับ สร้างร้อยบ่อ
สร้าง เหรอครับ สร้าง
สร้างภาษาอีสานแปลว่าบ่อครับบ่อ
ไม่ถึง 3,000
อ๋อสร้าง
บ่อร้อยบ่อ
บ่อร้อยบ่อสร้างร้อยบ่อ
ไม่ถึงพันครับเป็นร้อยเป็นร้อยบ่อ
ร้อยบ่อ ออก
3,000 บ่อก็อยู่อุบลครับ
สามพวกอยู่อุบลนะ
ผมรู้
เคยไปไหม
ไม่ครับแต่ก็รู้อยู่ว่า อุบล
อุบล
เพราะว่านักท่องเที่ยวมาก็พูดให้ฟังเยอะ
อันนี้กุฏิพระเหรอครับ
ใช่ครับกุฏิพระอาจารย์เก่าครับ
อ๋อพระอาจารย์เคยมีพระอาจารย์อยู่ที่นี่
ตอนนี้ไม่มีพระแล้วใช่ไหม
ไม่มีครับพระอาจารย์ท่านมาอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
พระจันทร์เหนื่อย
ไม่เหนื่อยนะครับเพราะว่า
อ๋อเนี่ยสร้างร้อยบ่อ
ข้างบนอยู่ไม่ได้ครับเพราะว่าพระอาจารย์ท่าน
สร้างภาษาอีสาน
นักท่องเที่ยวรบกวนท่านด้วยเพราะว่าเสียงดัง
อ๋อเออจริงจริง
เสียงรถด้วย
จริงตอนนี้ไม่อยู่ตอนนี้ไม่มี เราต้องขึ้น
ไม่มี
สร้างร้อยบ่อ
ครับ
จะเป็นบ่อแบบนี้
น้ำแล้ว ปกติจะมีน้ำ
ปกติจะมีน้ำถ้าเป็นหน้าน้ำอย่างเงี้ยฝนนี่
แค่นี้
อ๋อ อ๋อสวยสวยสวยนี่ไงเป็นบ่อแบบนี้บ่อแบบนี้
ฉันเดินผิดทาง
นี่หนึ่งบ่อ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 
อ่า เราต้องมาหลบตรงนี้ก่อน
รอคิวพี่
ได้ครับผม โอ้
สูง
สูงมาก
สูงสวยครับ สูงแต่สวยครับ
สูงแต่สวยแต่ก็เสียว
ได้บ่นี่แอบ
เอาคนอื่นมาถ่ายไหม
จะถ่ายหรือจะสคริปต์
โอ้ย
อย่านะอย่านะ
location ได้ว่ะ
เดี๋ยวติดกลับไปนะเดี๋ยวนะ
location ได้อะ
อะไรพี่
โล
อะไรติดกลับไปนะพี่
เดี๋ยวติดกลับไปนะ
ว่า location มันได้อยู่นะ
สวย นี่ผมอยู่กับปู่ย่าครับ พ่อทำงานอยู่ระยอง
อืม
ผมดีใจจะมาวันพรุ่งนี้ครับ
อ๋อ อ๋อพรุ่งนี้พ่อกลับ
พ่อผมจะมาหาวันพรุ่งนี้
อ๋อ โอเค
โอ้ดีใจด้วยนะ
ดีใจด้วยได้เจอพ่อแล้ว
ไม่ได้เจอหลายปีแล้วไม่ได้มาครับ
โหหลายปีเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าพ่อไม่ได้มาหลายปีแล้วหลายเดือนแล้ว
อ๋อหลายเดือน
อ๋อ
หลายปีหลายเดือนแล้วเพราะว่าพ่อได้ไม่ได้มาเพราะว่าทำงานขับรถเครนครับผม
อ๋อ
ลางานก็ไม่ได้
อ๋อ
โทรมาได้ที่เบอร์ครับ
เบอร์อะไรครับ
062ครับ5394870ครับ